ก็โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆก่อนเลยนะฮะก็หลังจากที่เราบินดูบรรยากาศทางด้านบนไปแล้วนะครับผม ก็นาแปลงนี้10 ไร่นะครับผมได้ไปแล้ว2อุ้มนะฮะเนี่ยนะ6ล้อเราไง เนี่ยที่เราเข้ามาช่วยพี่โอนะครับ เอ้ยไม่ใช่เข้ามาช่วยจ่าบอมนี่ ข้าวก็พอไปพอมา น่าจะได้อยู่ประมาณ4อุ้มนะฮะ4อุ้มก็8-9 เกวียนก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับ คันนี้ตะลือขับนะฮะคันนู้นช่างตี ต่อไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปขึ้นรถช่างตีกันโอ้ช่างตีจะโผล่แล้วนะครับ มีหนูวะมีเปล่า มีเหรอเอาแต่ความ ไม่ต้องขึ้นแล้วเพื่อนๆมีหนู เกี่ยวสองคันช่วยกันครับแป๊บเดียวครับเพื่อนๆ ไม่ออกยังไม่ออกเพื่อนๆน่าจะออกหัวนู้นล่ะ โอ้ย ไปไหนแล้วเล่า ไหนอะ ไหนแล้ว ออกไปแล้วเปล่า จังตีหลอกผมซะแล้วมั้งเนี่ยเพื่อนๆ ไหนอะ โอ้โห เอ๊ อ้าว แต่เลยขึ้นนู่นไปซะแล้วฮะ ไปครับเพื่อนอ๋อตะลือก็เกียงกว่าแล้วนะครับ นี่ช่างตีแล้วก็ เกียงกว่าเหมือนกัน ขอที่หนึ่งพวงนะครับข้าวนาวานะเก็บเกี่ยวอยู่ที่100 วันขึ้นไปนะครับผม ส่วนมากจะเกี่ยวที่100 วัน102 103 วัน ก็กันนัวเลย ข้าวไหลเพื่อนๆไหลดีจังเลยฮะ สีข้าวก็กำลังดีนะถ้าพ่อค้าเขาจะบอกว่ามันอมเขียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ อย่างนี้แหละได้น้ำหนักดี กำลังสวยครับ นั่งตัวกลมกันเลยทีเดียว จะโผล่แล้วฮะนลือก็จะโผล่แล้ว โอ้พอดีพอดี6 ล้อนะฮะเราเกี่ยวด้วยเข็นด้วยเราจะได้ค่าเข็นจาก โรงสีอีก ตันละ200 บาทนะครับ โรงสีเป็นคนจ่ายนะฮะไม่ใช่ชาวนานะครับชาวนาก็จะเสียค่าเกี่ยวข้าวให้ผมต่อไร่อยู่ที่400ครับกขอนะ โซนแถวบ้านผมเขาเกี่ยวกับราคาเนี้ยฮะ เราก็ต้องเกี่ยวแบบเขาอ่ะ ตะลือโผล่แล้วโอ้พอๆกันเลย นี่ครับ มาแล้วนะเพื่อนช่างตีเต็มมาแล้วนะครับ ตะลือก็เต็มเหลืออีกหน่อยสีอุ้มกตีกลมๆไป9 เกียนพอนะฮะนา10 ไร่ โอเคครับ ไปครับตะลือเต็มแล้วเพื่อน โอ้ แล้วนั่นว่าได้10 เกียนไหมเนี่ย ก็สั่ง9 เกียนเนาะ ฮะ ถ้าไม่ได้
มันก็ไม่ได้เนี่ย
อ้าวแม่นึกว่าจะเล่นอะไร ตะเดดตะเดด โอเค เทใส่กันเลยเพื่อนๆ หรือ หยุดก่อนให้ตีไปเกี่ยวก่อนดิ ให้ตีไปเกี่ยวก่อนเนี่ย ตี เดี๋ยวเลยหยุดก่อนปลดก่อน แหละ ตีปลดเลยพอเกี่ยวอยู่แล้วดันกระบองปล่อยกระบองยาวออกให้หมดด้วย เฮ้ย ปล่อยข้าวในกระบองยาวด้วยดิ เฮ้ยดันกระบองยาวดิเดี๋ยวข้าวหก หน้าหลัก control นั้นน่ะ ปล่อยข้าวในกระบองยาวก่อน ดันออกมา นั่นแหละ นั่นแหละแล้วต้องหุบไปได้ ทำไมงั้นก็สั่นหกกันดิ <laughs> ไป แล้วให้ตะลือมาเทตรงนี้ ก็จะไวขึ้นอีกหน่อยอ่ะเพื่อนๆ รถจุ11เกวียนนะครับเพื่อนๆ ก็พอดีแหละ9เกวียนกว่าไปลุ้น10แต่ใจผมว่าอาจจะหย่อนนิดหน่อย10เกวียนนะเพื่อนๆ เพราะข้าวน้ำหนักดีนะครับ ไปครับเดี๋ยวออกไปเติมข้างนอก เลยนั้นบวดเลย พุ่งไปเลย เหมือนมิน ไปเลยห่างเถอะ บวดเลย นั่นนะทางเอียงมาทางนี้เพื่อน โอเค เดี๋ยวเลยย้ายไปโรงงานอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคพอได้นะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิป ดีๆออกมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ไปแล้วฮะขอบคุณทุกการติดตามรับชมผมเสมอมานะครับเพื่อนๆ ไปครับสวัสดีครับ